โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel JoExsalader นะครับผม วันนี้นะครับผมเซิร์ฟเบต้ามันอัปเดตตัวใหม่เข้ามาเนาะเข้ามาแบบ สองสาม วันแล้วล่ะ ผมเพิ่งมาทำคลิปนะครับ ก็โอเค อาจจะอัปเดตช้าไปหน่อยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับที่ลงคลิปช้านะครับผมเพราะว่าวันเนี้ยผมมาลงคลิปให้กับทุกคนได้ดูแล้วนะครับผมก็โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่กันดีกว่า ผมเกริ่นไว้เลยว่าฮีโร่ตัวเนี้ยแม่งเป็นฮีโร่ที่สุดจริง ๆ นะครับผม เพราะว่าฮีโร่ตัวเนี้ยมันเหมือนเอาดับซี่ กับอ่าหลายๆตัวมารวมกันนะครับ แม่งเก่งนะ ผมคิดว่ามันเก่งนะ มันเหมือนเอาดับซี่กับโลกิมารวมกันอะ คือโคตรโหดนะครับผม นี่เลยตัวนี้เลยนะครับผม หลักๆแล้วเนี่ยค่อนข้างเหมือนดับซี่พอสมควรนะครับ skill แต่ละ skill เนี่ยเปิดตัวค่อนข้างเท่นะครับผม ตัวเนี้ยผมคิดว่าสาย mage ทุกคนน่าจะมีนะครับ คิดว่าต้องมีต้องมีอ่ะ ผมคิดว่าทุกคนต้องมีอ่ะตัวเนี้ย เห็นปะ skill แต่ละ skill เนี่ยคล้ายๆดับซี่เลยนะครับผมเหมือนดับซี่เป๊ะๆนะครับ แต่ skill มันอ่าเอฟเฟกต์ skill เนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนนะครับ มันไม่เหมือนนะครับ แต่รูปร่าง skill เนี่ยค่อนข้างเป๊ะนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูก็แล้วกันแต่ละ skill มันใช้กันยังไงนะครับผมแล้วมันทำอะไรได้มากนะครับ ก็ ที่เราต้องเล่นเนาะเรามาดู item กันก่อนดีกว่า item ก็จะมีเพื่ออ่า item เวทนะครับผม อย่างรองเท้านะครับผมก็ใครจะเป็นอ่าเจาะเกราะก็ได้นะครับ หรือจะเป็นลด cooldown ก็ได้ลดซีซีนะครับ แล้วก็เป็นอ่าเพื่อ item อ่า mage ทั่วไปเลยเพื่อ burst ทีเดียวให้ตายนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้แหละ ก็ที่เราต้องเล่นนะครับผมอ่าตัวนี้ที่เราต้องเล่นเลยก็คือกลาง กับอ่า jungle นะครับผมหรือป่านั่นเองนะครับ ก็ผมคิดว่าหลายคนน่าจะไปเล่นป่าพอสมควรนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างเก่งนะครับ ถ้าเอามาเล่นกลางเนี่ยก็กดผู้อ่าผู้ต่อสู้ได้เยอะนะครับผมคิดว่ามันจะกด กดคนได้เยอะเหมือนกัน โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้ combo นะครับสำหรับตัวนี้นะ อันนี้เป็นสูตรของผมนะครับใครจะแตกต่างกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับผมไปดูกัน โอเค เราเข้ามาในเกมแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูท่าหนึ่งนะครับท่าหนึ่งใช้ได้สองครั้งนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม อ่าของครบแล้วโอเค ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ นี่เป็นไง ส่วน skill สองก็นี่ครับผมกดปุ๊บเราจะวิ่งไวนะครับ แล้วก็ได้เกราะนิดหน่อยนะครับผม ส่วน ulti คือ stun นะครับ เมื่อวงมันโหลดมาครบนะครับ อ่ะดูตรงวงให้ดีนะครับ มันจะโหลดมาครบเห็นปะ มันสามารถใช้คู่กับ combo ที่หนึ่งได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ อ่าอย่างเราเนี่ย อ่า ประมาณนี้นะปุ๊บปุ๊บ dash ไปครับผมแล้วก็ระเบิดวงนะครับผมประมาณนี้นะ อ่ะดูดู เนี่ยมันเป็นมันมันเป็น stun นะครับทุกคนเห็นปะ แล้วมันมี damage นะ stun มันมี damage นะครับเห็นปะ โคตรแรงนะครับผมโคตรแรงโคตรจะแรงนะครับ โอ้ โหเป็นตัวที่ จับได้ยากนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นคือจับยากมากๆนะครับ เห็นปะ skill สองมันก็วิ่งไวแถมบวกเกราะให้ด้วยนะครับส่วน ulti stun แล้วมี damage แรงมากๆแล้วอ่า ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นไปบนฟ้าด้วยนะครับ คือมันโกงอ่ะสำหรับผมคิดว่ามันโกงมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู combo อีกครั้งเดียวนะครับผมจะปิดคลิปแล้วนะ มาเดี๋ยวรอ อ่า bot เกิดก่อนอันนี้ผมมา combo กับ bot นะครับถ้า combo กับ bot มันก็จะเป็นการฝึกให้นิดนึงเนาะแต่ถ้าเกิดจะให้ดีนะครับ ผมแนะนำให้เล่น ห้า วี ห้า หรือไปเล่นอ่าไม่ต้องจัดระดับครับไปฝึกฮีโร่ก่อนนะครับเห็นปะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ combo มันจะเป็นแบบนี้ปุ๊บกลับเข้าไปปุ๊บเห็นปะมันจะเป็นแบบนี้ครับผม โอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละไว้เจอกันใน part หน้านะครับ